ก็วันนี้นิวพามาดูที่ดินติดสุขุมวิทที่บางเสร่นะครับผมด้านหน้าเนี่ยจะติดถนน สุขุมวิทนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น condo เอ ดี นะครับด้านหลังของนิวนิว ที่ดินสี่ไร่กว่านะครับประมาณสี่ไร่หนึ่งงานกับหกสิบตารางวานะครับ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับหน้ากว้างติดสุขุมวิท ด้านซ้ายขวานี่มีกำแพงล้อมรอบเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านี่จะกว้างนิดนึงส่วนด้านหลังนี่ก็จะแคบนะครับเหมาะที่จะเอาไปทำพวก ปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับหรือไม่ก็เป็น condo โรงแรมก็ได้นะครับเดิมทีเนี่ยเคยยื่นออกแบบไว้แล้วประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ชั้นก็ทำได้นะครับที่ดินแปลงนี้ สภาพที่ อยู่ระดับเดียวกันกับถนนสุขุมวิทนะครับไม่ได้ต่ำกว่าถนนซ้ายขวามีกำแพงล้อมรอบ สามารถ มาพัฒนาได้เลยนะครับไม่ต้องถมเพิ่มแล้วสำหรับที่แปลงนี้ ถ้าลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวทักไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวนิวจะ ลงรายละเอียดเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ครับผมยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ด้านนู้นจะไปพัทยานะครับตรงข้ามนี่ก็จะมี คลินิกของกรุงเทพพัทยาอยู่นะครับด้านหน้าตรงนี้ หมู่บ้านคุณสุขนะครับอยู่ตรงข้ามส่วนฝั่งด้านนี้จะเป็น ไฟแดงข้างหน้านี้ก็จะลงเลี้ยวขวาลงหาดบางเสร่ได้นะครับ ติดสุขุมวิทไว้ทำธุรกิจได้หลายประเภทนะครับลูกค้าสนใจก็เดี๋ยวนิวจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ได้ ล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในแปลงกัน อันนี้คือภายในบริเวณของแปลงที่ดินแล้วนะครับ ด้านซ้ายขวานี่มีกำแพงไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินพาไปดูกำแพงด้านขวามือนะครับ สี่ไร่หนึ่งงานกับหกสิบตารางวาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราคาขายเหมาหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท หน้าติดสุขุมวิท เดี๋ยวพาเพลินไปดูด้านหลังนะครับ อันนี้คือในบริเวณของแปลงที่ดินทั้งหมดนะครับ พื้นส่วนมากจะมีดินผสมกับคอนกรีตนะครับ หน้ากว้างหลังจะแคบนิดนึงแล้วก็ลึก ยาวไปนะครับ ที่ไม่ต้องถมนะครับ สูงเท่ากับระดับถนนสุขุมวิทแล้ว ซ้ายขวามีกำแพงล้อมรอบนะครับ อันนี้คือท้ายสุดของ ตัวโฉนดของที่แปลงนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็น condo เอ ดี bangsaray นะครับ